เมื่อเวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาที วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ นายวีกิจ มานะโรจน์กิจ นายอำเภอบางละมุง พร้อมด้วยนายพรชัยสังเอียด ปลัดอำเภอบางละมุง และพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา นำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยา ลงพื้นที่ออกตรวจสอบสถานบันเทิง ในพื้นที่เมืองพัทยา ที่มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในห้วงเวลาของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับวันสำคัญทางศาสนา คือวันมาฆบูชา โดยทุกร้านจะต้องไม่มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด โดยเจ้าหน้าที่ได้นำกำลังออกเดินตรวจสอบ ภายในถนนคนเดิน Walking Street พัทยาใต้ ซึ่งพบว่าผู้ประกอบการให้ความร่วมมือปิดให้บริการ ไม่มีร้านใดฝ่าฝืน ขณะที่กลุ่มนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ต่างทยอยเดินทางกลับ นอกจากนี้ยังได้มีการกระจายกำลังออกตรวจตราในโซนอื่น ที่มีสถานบริการในลักษณะสถานบันเทิง เพื่อป้องปรามการลักลอบจำหน่ายสุราในวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกด้วย อย่างไรก็ตามหากพบสถานประกอบการใดมีการฝ่าฝืน ก็จะต้องถูกจับกุมดำเนินคดีถึงที่สุด คือต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
อ๋อเราไม่ดีใช่ไหมโอเคโอเคไปไปไปเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
โอเคครับ
สวัสดีครับ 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 ก่อนหน้านี้ ตอนนี้ปกติใช่ไหม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy